บ้านที่มีแต่คนบอกว่าเจอผีเป็นเราจะอยู่ไหมแน่นอนว่าก็ต้องไม่อยู่แล้วแต่ไม่ใช่กับเพื่อนเอมนางย้ายเข้ามาอยู่ตึกแถวที่อาม่าเสียตลอดเวลาที่นางมาอยู่ที่นี่ชีวิตนางเปลี่ยนไปมากที่เคยเจอแต่เรื่องซวยๆก็มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นที่เคยโดนกดค่างานค่างานก็ขายได้ในราคาเกินคาดตั้งแต่อยู่ที่นี่มานางไม่เคยเจอผีเลยมีก็แค่ความรู้สึกแปลกๆที่เหมือนนางไม่ได้อยู่คนเดียวจนกระทั่งวันหนึ่งเพื่อนนางที่อยู่บ้านตรงข้ามข้ามมาทำงานที่บ้านนางนั้นนางจะออกไปข้างนอกก็เลยฝากกุญแจเพื่อนไว้ออกไปทำธุระข้างนอกสักพักใหญ่แต่พอกลับมาสิ่งที่ทำให้นางตกใจก็คือเห็นเพื่อนนางนั่งหน้าซีดอยู่ที่หน้าบ้านรีบเข้าไปถามทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นเพื่อนนางเลยบอกว่าตอนที่นางออกไปได้สักเพื่อนนางเห็นเท้าห้อยอยู่ตรงที่บันไดบ้านว่านางซ่อนสาวไว้แน่ๆเลยตั้งใจจะเดินขึ้นไปดูแต่ยังไม่ทันได้ทำอย่างที่ใจคิดแค่ก้าวขึ้นบันไดไปเพื่อนนางก็เห็นผู้หญิงตัวเล็กๆใส่ชุดกี่เพ้าแต่งงานยืนหันหลังอยู่ตอนนั้นนางก้าวขาไม่ออกเลยรู้ตัวอีกทีผู้หญิงคนนั้นก็หันมายิ้มอ่อนๆให้แล้วก็เดินทะลุกำแพงหายไปต่อหน้าต่อตาเลยเพื่อนเอมี่ได้ยินปุ๊บนางก็รีบวิ่งหายเข้าไปในบ้านก็เอารูปรูปหนึ่งกลับมาให้เพื่อนนางดูพอเพื่อนนางเห็นก็แข้งขาอ่อนอีกรอบพูดว่าผู้หญิงคนนี้แหละได้ยินเท่านั้นเพื่อนเอมี่นางน้ำตาคลอเลยรูปที่นางเอามาให้เพื่อนนางดูคือรูปอาม่าเจ้าของบ้านตอนแต่งงานรูปที่นางบอกลูกหลานเขาว่าให้เก็บไว้ในห้องนอนตามเดิมนั่นแหละไม่ต้องย้ายออกบอกเอมี่ว่าวันนั้นที่อาม่าเสียนางยังไม่ได้ลาอาม่าเลยย้ายมาอยู่ที่นี่ก็เพราะอยากเจออาม่าอีกสักครั้งนางเชื่อว่าเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นกับนางตั้งแต่นางย้ายมาอยู่บ้านอาม่าเพราะว่าอาม่าคุ้มครองนางคนล่ะมีใครเคยมีประสบการณ์คนดีผีคุ้มคล้ายๆกับเพื่อนเอมี่บ้างไหม
แน่ มี่ จาก จาก ตั้ง จะ จนเดียว วัน นาง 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 เพื่อน พัก คิด แต่ ไป ตอน ให้ เผย แล้วก็ ดู ได้ พอ เป็น นาง นาง และ เป็น แล้วทุกคน